สวัสดีค่ะ พบกันนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้จะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบให้เด็กๆใช้แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ หน้า 54 และหน้า 55 ค่ะ คำสั่งขีดเส้นใต้ข้อความส่วนที่โจทย์กำหนดให้ด้วยสีฟ้า และส่วนที่โจทย์ถามด้วยสีดำแล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ เรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ตัวอย่างนกอ่านหนังสือได้6หน้า เหลือที่ยังไม่ได้อ่านอีก3หน้าก็จะจบ หนังสือเล่มนี้มีกี่หน้า ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดให้มานะคะ ด้วยสีฟ้าคือนกอ่านหนังสือได้6หน้า เหลือที่ยังไม่ได้อ่านอีก3หน้าก็จะจบเล่มนะคะ ขีดจนถึงคำว่าเล่ม นี่คือส่วนที่โจทย์กำหนดให้ และขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามด้วยสีดำค่ะ คือหนังสือเล่มนี้มีกี่หน้า มาวิเคราะห์โจทย์นะคะ เพื่อที่ไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ นกอ่านหนังสือได้6หน้าแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้อ่านอีก3หน้า ดังนั้นหนังสือเล่มนี้ต้องมีจำนวนมากกว่า6หน้า เอาจำนวนที่นกอ่านไปแล้ว และที่ยังไม่ได้อ่านมาบวกกัน6บวก3เท่ากับเท่าไหร่ บรรทัดต่อมาค่ะ6บวก3เขียนคำตอบนะคะ ได้เท่ากับ9ตอบหนังสือเล่มนี้มี9หน้า ตรงตอบตรงนี้นะคะ เขียนด้วยตัวเลขไทยค่ะ ไปดูข้อที่1กันเลยค่ะ ข้อที่1พ่อต้องการมีถุงเท้า5คู่ มีอยู่แล้ว3คู่ พ่อต้องซื้อถุงเท้าเพิ่มอีกกี่คู่ จึงจะครบ จำนวนที่ต้องการ ขีดเส้นใต้นะคะ ส่วนที่โจทย์กำหนดให้มาด้วยสีฟ้าค่ะ คือ พ่อต้องการมีถุงเท้า5คู่ แต่มีอยู่แล้ว3คู่นะคะ ขีดจนถึงคำว่า3คู่ตรงนี้คือส่วนที่โจทย์กำหนดให้ เดี๋ยวเราจะนำตรงส่วนที่โจทย์กำหนดให้ไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ และขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ด้วยสีดำพ่อต้องซื้อถุงเท้า แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ เพิ่มอีกกี่คู่ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปเขียนตรงตอบตนะคะคำว่าจึงจะครบจำนวนที่ต้องการไม่ต้องขีดนะคะ สถานการณ์โจทย์ข้อนี้นะคะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าโจทย์ถามว่าพ่อต้องซื้อถุงเท้าเพิ่มอีกกี่คู่คำตอบน้อยลงหรือคำตอบเพิ่มขึ้นนะคะคำตอบข้อนี้คือน้อยลงค่ะ เพราะว่ามีอยู่แล้ว3คู่ดังนั้นพ่อจะต้องซื้อที่น้อยกว่า5นะคะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้เป็นสถานการณ์การลบ5ลบ3เท่ากับเท่าไร มีอยู่5หักออกไป3ค่ะ1 2 3 5 ลบ 3 เหลือ 2 เขียน5 ลบ 3 เท่ากับ 2 ตอบพ่อต้องซื้อถุงเท้าเพิ่มอีก 2 คู่ ลองทวนคำตอบนะคะ ถ้าพ่อซื้อเพิ่มอีก 2 มีอยู่แล้ว 3 เท่ากับที่พ่อต้องการไหมคะ เท่าใช่ไหมคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ปลาทอด 4 ตัว ทอดเพิ่มอีกค่ะ 2 ตัว มีปลาทอดทั้งหมดกี่ตัว ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ด้วยสีฟ้าคือ ปลาทอด 4 ตัว ทอดปลาเพิ่มอีก 2 ตัวค่ะ ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ด้วยสีดำค่ะ คือมีปลาทอดขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ ทั้งหมดกี่ตัว มีปลาทอดทั้งหมดกี่ตัวตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม เขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ว่า วิเคราะห์สถานการณ์สิคะว่า ทอดปลาเพิ่มแสดงว่าปลามีจำนวนที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นคำตอบต้องมากขึ้นเพิ่มขึ้น ดังนั้นข้อนี้เป็นสถานการณ์การบวกค่ะ4บวก2 4บวก2ชูขึ้นมา2นิ้วนะคะ เราต้องนับต่อจากอีกเลขหนึ่งคือนับต่อจาก4 4แล้ว5 6 4บวก2เท่ากับ6ดังนั้นตรงตอบว่ามีปลาทอดทั้งหมด6ตัวเลข6เขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ ข้อที่3ค่ะ นักเรียนกลุ่มหนึ่งมี8คน เป็นนักเรียนชาย6คน เป็นนักเรียนหญิงกี่คน ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ด้วยสีฟ้าค่ะ ตรงนี้เรียกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คือ นักเรียนกลุ่มหนึ่งมี8คน เป็นนักเรียนชาย6คน นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เรานะคะ เดี๋ยวเราจะนำตรงนี้ไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ด้วยสีดำค่ะ โจทย์ถามว่าเป็นนักเรียนหญิงกี่คน เป็นนักเรียนหญิงกี่คน ตรงนี้เรียกว่าสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตรงสิ่งที่โจทย์ถามไปเขียนตรงตอบตอบนะคะ วิเคราะห์สถานการณ์โจทย์ข้อนี้ค่ะ ทั้งหมดมี8โจทย์ให้ผู้ชาย โจทย์ให้หาผู้หญิง ทั้งหมดมี8โจทย์ให้ผู้ชายมา6คน ดังนั้นผู้หญิงนะคะจะต้องน้อยกว่าจำนวนทั้งหมด นั่นก็คือผู้หญิงต้องน้อยกว่า8ข้อนี้นะคะคำตอบน้อยลงคำตอบลดลง เป็นสถานการณ์การลบ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้คือ8ลบ6เท่ากับเท่าไร มีอยู่8หักออกไป6ค่ะ1 2 3 4 5 6 8ลบ6นะคะเหลือเท่ากับ2ข้อที่3เด็กๆต้องเขียนตอบแบบทวนคำถามเองนะคะ เขียนมาทีละคำตามคุณครูเลยค่ะ เป็น นักเรียน หญิง เปลี่ยนคำว่ากี่เป็นตัวเลขไทยค่ะ2 คน เป็นนักเรียนหญิง2 คนค่ะ ตอบแบบนี้นะคะถูกต้องนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ พี่มีรองเท้าสีดำ5 คู่ รองเท้าสีน้ำตาล2 คู่พี่มีรองเท้าทั้งหมดกี่คู่ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ด้วยสีฟ้าค่ะคือพี่มีรองเท้าสีดำ5 คู่รองเท้าสีน้ำตาล2 คู่เดี๋ยวเราจะนำตรงที่ส่วนกำหนดมาให้นี้ไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ และขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามด้วยสีดำค่ะคือพี่มีรองเท้า ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะทั้งหมดกี่คู่พี่มีรองเท้าทั้งหมดกี่คู่ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามเรามานะคะ เราจะนำตรงนี้ไปเขียนตรงตอบตอบค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ค่ะประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้วิเคราะห์สถานการณ์โจทย์ข้อนี้นำรองเท้าสีดำและสีน้ำตาลโจทย์ข้อนี้นะคะคำตอบต้องเพิ่มขึ้นมากขึ้นดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เป็นสถานการณ์การบวกค่ะ5บวก2เท่ากับเท่าไร ชูขึ้นมา2นิ้วนับต่อจาก5ค่ะ นับต่อจากอีกเลขหนึ่งนะคะ5แล้วไป6 7 5บวก2เท่ากับ7ตรงตอบนะคะเขียนไปพร้อมๆกับคุณครูทีละคำเลยค่ะ พี่ มี รอง เท้า ทั้งหมด เปลี่ยนคำว่ากี่เป็นตัวเลขไทยนะคะ7คู่ ตอบว่าพี่มีรองเท้าทั้งหมด7คู่ค่ะ ข้อที่5ค่ะ พี่อายุ8ปี น้องอายุ4ปีพี่มีอายุมากกว่าน้องกี่ปี ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ด้วยสีฟ้าค่ะคือ พี่อายุ8ปีน้องอายุ4ปีขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้สีฟ้าค่ะเดี๋ยวเราจะนำตรงนี้นะคะ2จำนวนนี้ไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามนะคะโจทย์ถามอะไรเราโจทย์ถามว่าพี่อายุมากกว่าน้องกี่ปีขีดด้วยสีดำค่ะโจทย์ถามว่าพี่อายุมากกว่าน้องกี่ปีค่ะวิเคราะห์สถานการณ์โจทย์ข้อนี้เพื่อที่จะนำไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ค่ะโจทย์ถามแบบการเปรียบเทียบค่ะคือมีคำว่ามากกว่าน้อยกว่าอยู่ตรงส่วนที่โจทย์ถามตรงนี้ให้เด็กๆนำมา ลบกันนะคะถ้าโจทย์ถามแบบการเปรียบเทียบ พี่อายุมากกว่าน้องกี่ปีหรือโจทย์อาจจะถามว่าน้องอายุน้อยกว่าพี่กี่ปี นำมาลบกันนะคะสถานการณ์โจทย์ข้อนั้นเป็นการลบค่ะ8ลบ4ค่ะมีอยู่8หักออกไป4ค่ะ1 2 3 4 8ลบ4ได้เท่าไหร่คะ8ลบ4ได้เท่ากับ4นำตรงสิ่งที่โจทย์ถามนะคะมาเขียนต่อเขียนไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ พี่ อายุ มากกว่า น้อง พี่อายุมากกว่าน้องเปลี่ยนคำว่ากี่เป็นตัวเลขไทยค่ะ4 ปี พี่อายุมากกว่าน้อง4 ปีค่ะ ข้อที่6ค่ะ ข้อที่6แอลมีตุ๊กตา3ตัว เอมมีตุ๊กตามากกว่าแอล3ตัวเอมมีตุ๊กตากี่ตัวขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ด้วยสีฟ้านะคะคือแอลมีตุ๊กตา3ตัวเอมมีตุ๊กตามากกว่าแอล3ตัวตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ขีดด้วยสีฟ้านะคะเราจะนำตรงส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามด้วย สีดำค่ะคือ เอมมีตุ๊กตากี่ตัวเอมมีตุ๊กตากี่ตัวเราจะนำตรงส่วนที่โจทย์ถามไปเขียนตรงตอบตนะคะ วิเคราะห์โจทย์สถานการณ์ข้อนี้นะคะดูตรงส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ A มีตุ๊กตามากกว่า L A มีตุ๊กตามากกว่า L ดังนั้นโจทย์ข้อนี้นะคะคำตอบต้องเพิ่มขึ้นมากขึ้นเพราะโจทย์ถามว่า A มีตุ๊กตากี่ตัวนะคะดังนั้นข้อนี้เป็นสถานการณ์การบวกค่ะ3บวก3เท่ากับเท่าไหร่ ชูขึ้นมา3นิ้วนับต่อจาก3ค่ะ3แล้ว4 5 6 3บวก3ได้เท่ากับ6ค่ะ นำตรงส่วนที่โจทย์ถามนะคะมาเขียนตรงตอบค่ะ เขียนไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะทีละคำนะคะ เอม มี ตุ๊กตา เปลี่ยนคำว่ากี่เป็นตัวเลขไทยค่ะ6ตัว เอมมีตุ๊กตา6ตัวค่ะ หน้า54และหน้า55นะคะก็เสร็จแล้วนะคะเด็กๆสามารถตรวจคำตอบได้จาก2หน้านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ